การจัดการสี Color Management เป็นขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญมากในการผลิตสิ่งพิมพ์ เพื่อให้ลูกค้ายอมรับเรื่องสีและคุณภาพ หรือถ้าหากมีการพิมพ์งานซ้ำก็ต้องให้ได้ใกล้เคียงกับครั้งก่อน เพื่อให้ได้งานที่ตรงใจลูกค้า แต่ถ้าไม่ล่ะ มีปัญหาตามมาแน่นอน เรื่องการจัดการสีเริ่มจากขั้นตอนของ Pre-Press แยกสีออกเป็นแม่พิมพ์หรือว่า plate ที่ถูกต้องกับค่า calibrate ที่ทำกับแต่ละกระดาษแต่ละเครื่องพิมพ์ รวมไปถึง Digital Proof ที่เทียบสีกับงานพิมพ์ อีกทั้งยังขึ้นอยู่กับการควบคุมปัจจัยอื่นๆ เช่นหมึกหรือการตั้งงานเพื่อให้ได้มาตรฐานเดิมทุกครั้ง การใช้ซอฟต์แวร์มาช่วยจัดการสี จะช่วยให้การจัดการสีเป็นมาตรฐานเดิม คงคุณภาพ และสามารถทำงานร่วมกับเครื่องมือวัดสี เพื่อให้งานพิมพ์มีคุณภาพทุกแผ่นพิมพ์ การจัดการสีให้ได้ผลต้องเริ่มจาก Pre-Press ครอบคลุมไปถึงเครื่องพิมพ์ ถึงจะได้ประโยชน์สูงสุด ซึ่งจะช่วยลดกระดาษเสีย พิมพ์งานได้เร็ว และไม่ต้องยิงเพลทซ้ำบ่อยๆ การจัดการสียังมีประโยชน์ช่วยทำให้พิมพ์งานง่ายขึ้น เช่น ลดหมึกพิมพ์บนพื้นที่สีเข้มเพื่อให้ปล่อยแป้งน้อยลง ปัจจุบันยังนำไปต่อยอดกับเทคโนโลยีพิมพ์สีพิเศษให้ง่ายขึ้น เพื่อลดเวลาล้างสี พิมพ์ซ้ำได้ง่าย และยังมีเทคโนโลยีช่วยชดเชยกระดาษยืด ซึ่งช่วยให้งานมีคุณภาพดีขึ้น ไม่ต้องไปปรับเครื่องพิมพ์ให้เสียเวลาและเสียกระดาษ พบกับงานสัมมนาการจัดการสีอย่างไรให้ได้ผล โดยไฮเดลเบิร์กประเทศไทย ที่ได้นำองค์ความรู้ของการจัดการสีมาอธิบายให้ท่านได้เข้าใจในทุกๆด้าน โดยวิทยากรที่มีความชำนาญและประสบการณ์เรื่องการจัดการสีโดยเฉพาะ งานสัมมนาการจัดการสีอย่างไรให้ได้ผล จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสี่โมงโดยประมาณ ผ่านการถ่ายทอดสดทาง YouTube และ Facebook ของ Heidelberg ประเทศไทย ท่านสามารถลงทะเบียนตามลิงก์ที่ปรากฏด้านล่างนี้ หรือติดต่อโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ศูนย์ หก สอง หนึ่ง เก้า และกับฝ่ายขายของเรา อย่าพลาดงานดีๆ แถมยังฟรีแบบนี้ แล้วพบกันนะครับ